อันนี้พี่ซัน เกาะหมวกเที่ยว เจอแล้วเจอแล้วปลาเพียบเลยสอดขาเต็มเลยคันนี้ ครับสวัสดีครับทุกคน พบกับช่องไบเกอร์รูทเดียวนะครับ และตอนนี้ผมอยู่ราชบุรีนะ วิ่งมาจากบ้านก็ประมาณ2 ชั่วโมงแล้วแหละ เรากำลังจะไปน้ำตกที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักที่กาญจนบุรีอำเภอ ด่านมะขามป้อมใช่ไหม <laughs> แต่เราจะวิ่งเส้นสวนผึ้งนะเพื่อจะทะลุไปถึงน้ำตกเลย แล้ววันนี้ดูรู้สึกว่าเขาจะบอกว่ามีกัน9 คัน และก็มีช่อง YouTube 6 ช่อง แต่ผมไม่รู้อีกช่องหนึ่งช่องอะไรนะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปรับน้องอีกช่องหนึ่งที่ก่อนที่จะเข้าสวนผึ้งอ่ะ ก็เดี๋ยวไปบอกกันที่นู่นเลยว่าให้ครบๆก่อน ให้ครบๆก่อนเดี๋ยวผมจะบอกว่ามีช่องอะไรบ้าง แล้วก็ไอ้ที่น้ำตกอ่ะ ผมยังไม่รู้จักชื่อนะ เพราะว่าน้องคนนำทางเขาก็ไม่บอกผมว่า น้ำตกชื่ออะไรแสบมากเลยอ่ะไม่ยอมบอกอะไรเลยอ่ะคนนำทางอ่ะ อุบมาจนถึงวันเดินทางอ่ะ ครับตอนนี้เราแวะ ปั๊มปตท.สวนผึ้งแล้วนะตอนนี้ครบแล้ว9 คน นี่ มี
สวัสดีครับ อ้าวจำไม่ได้อีกไงเฮ้ยโธ่
ล้อห มุนออนทัวร์อันนี้คู่ซี
นึกว่าจะลืม
อันนี้ นี่ทัวร์ซิ่งตอนที่ไปอุทัยธานีนะ <laughs> และนี่น้องอีกคนนึงที่เป็นคนร่วมทริปอันนี้ติ๊กเกอร์ นี่ อันนี้นะ นี่ อันนี้พี่ซัน เกาะหมกเที่ยว อันนี้ เมฆออนทัวร์นี่นะเมฆออนทัวร์นี่รถเขานี่ เฟฟ100ตัวแรงนี่ <laughs> อันนี้ก็ X-Max อีกช่องหนึ่ง
โกลาวครับผม
โกอาลาว
ฝากเนื้อฝากตัวเลยครับ ใช่ครับ
โกอาลาวนะ
โกลาวบ่าวบ้านทุ่ง ขอบคุณครับผม
ครับ วันหลังต้องเอามาแจกมั้งนะ <laughs> จะตามมาเอาอันนี้ก็ ที่ร่วมทริปอีกคันหนึ่ง X ADV นี่อีกหนึ่งช่องนี่หนึ่งช่อง ช่องอะไรครับ
ช่องไบเกอร์วันเวย์
ไบเกอร์วันเวนะโอ้ไปติดตามช่องเขาได้นะ ก็สายลุยอยู่พอสมควรเลยแหละ <laughs> ตุนอาหารแล้วด้วย เดี๋ยวผมต้องไปตุนอาหารบ้างละ ไป
A few moments later.
ครับเรียบร้อยครับกินข้าวก็เริ่มเสร็จแล้วเดี๋ยว เราจะไปน้ำตกกันแล้วเราบอก ไอ้นั่นกันได้แล้วเนาะ ว่าน้ำตกอะไร น้ำตกสาธิตนะ หลายคนอาจจะงงอยู่หรอก ผมก็ยังงง ไม่รู้ว่าจะมีน้ำด้วยเปล่า จะโดนหลอกมาเชือดเปล่าไม่รู้
เตรียมชุดมาแล้วต้องได้เล่น
เตรียมชุดมาแล้วจะไม่เล่นอ่ะ <laughs> นี่คนหลอกเนี่ย ทำไมไปทางนู้นเหรอ <laughs> น่าจะหลงนะ <laughs> ให้คุณซัน มาแล้วใช่ไหม ต้องให้ไปตาม <laughs> ไปเส้นนู้นเหรอ โอเค ไปกันต่อ ไม่รู้อีกกี่โลถึง ผมไม่ได้ดู GPS เลยเนี่ย <laughs> โอ้โหดูดิโอ้ เจ็บ เฮ้ย แบตหมด ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้เนี่ย โอ้โห ให้เราก็นึกว่าไกล เลยจอดถอด เอาแบตก่อน โอ้โห
คันนี้ติดน้ำ คันนู้นรถล้ม
มันสะดุด
โอ้ โห ล้มซะงั้น จะลองอีกคัน อ้อมมาทางนี้ครับอ้อมทางนี้
นี่ครับเมื่อกี้ล้มโอ้โหล้มแปะ ไม่น่าจะไม่ได้เป็นอะไรมากนะ พอดีตวัดขาข้ามมาแล้วมันไม่ผ่าน
ล้มอย่างเงี้ย เอียงอ่ะ
เอียงมันเอียง แล้วมันโถมมา
เฮ้ยมันโดนดิน
นี่ นี่มันล้มตรงนี้นี่
คนเดินยังจะเอียงเลยนะมันเวียนหัวด้วยนะ
โอ้ยเหี้ยอะไรกันวะผึ้งเหรอ
ตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะแม่ง ดูดิ ตัวอะไรก็ไม่รู้ ก็ไม่เป็นไรนะมัน
ไม่เป็นไรมาก
โดนดินมันโดนดินเฉยๆมันไม่ได้
เดินดิน
ไม่อะไร
พาไปดูทางขึ้นหน่อยนึงเนาะเมื่อกี้ไม่รู้ว่าได้ถ่ายไว้เปล่า แบตหมดพอดี <laughs> แม่จอดนี่เหรอ นู่น อันนู้นนะ โอ้โหผึ้งมันตอมจังเลย โหแต่วิวเนี่ยถ้าเห็นด้วยตานี่จะวิวสวยมากเลยนะตรงนู้นน่ะ มันขึ้นมันเป็นทางขึ้นมันเป็นเนินขึ้นมานะ ไม่ใช่เนินหรอกมันเป็นทางขึ้นเขา ขึ้นเขาขึ้นมาจนนู่นเมื่อกี้ขึ้นไปจอดตรงนู้น แล้วก็ เราก็ลงมาเนาะเราก็ลงมาลงมาลงมาเราก็มาลงมานี้ไปทางนู้น เขาบอกอย่ากลับมาเฮ้ย เขาบอกว่า อย่าขับไปไอเราก็ถอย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  ล้มบึก <laughs> นี่เขาให้ขึ้นมาทางนี้ <laughs>